ชมสดครบทุกแมตช์ความชัดระดับ HD ไม่พลาดทุกการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2024-25 ที่ True Vision Now สมัครได้แล้ววันนี้ คลิกลิงก์ที่ด้านล่างคลิปได้เลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทพนอกสนา
เย้
ม
มากันอีกแล้ว
เอานี่อยู่กับไมเคิลเบิร์น
สวัสดีครับ น้องๆเพื่อนๆหลายคนไม่ทันดูเขาเป็นตำนานไทยลีกตั้งแต่สมัยเล่นโอ้โหโด่งดังกับนครปฐมแล้วก็ที่พีคสุดนี่อยู่กับชัยนาทฮอร์นบิลใช่ไหม
ครับ
ครับ
ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขา
ชลบุรีด้วย
ชลบุรีบีจี
ครับ
อยู่มาหมดแล้วแล้วก็เกือบติดทีมชาติไทยนะนิดเดียวเอง
ฮะเดี๋ยวได้ไงอ่ะ อยู่นาน
เอาเราไม่ได้
ไม่ได้
กูอื้อมาแล้ว
คือเป็นตำนานไทยลีกแต่ก็ไม่ต้องติดทีมชาติไทย
กูอื้อมาแล้ว
เอาไม่ต้องใช่ไหม
ก็ได้ ใช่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 
มันมีทีมไอ้นี่ไงออลสตาร์ไทยลีกไง
อ๋อ
เคยเล่นครับ
เคยเล่นอยู่ใช่ไหมออสตา
ใช่ไหม และเกมวันนี้ครับ ผมคือใครในวงการฟุตบอล มาอีกแล้ว
Who am I
Who am I วันนี้ครับเกมของเราก็อย่างที่บอกไปนะครับผมคือวงการฟุตบอล
จ้ะ
ของเราเนี่ย Who am I ตอบตอนไหนก็ได้
แย่งกันตอบได้ เรายังคงยืนหยัดในกติกานี้เลย
ยังคงยืนหยัดอยู่
เพราะว่าในช่องคอมเมนต์เนี่ยโอ้โห
คือผมก็เข้าใจนะในคอมเมนต์คือไม่ได้ไม่แบบว่าไม่ได้ไปไม่แบบว่าไม่ใช่ไม่ไปอ่านนะแต่ว่าอยากให้มันมีแบบจังหวะแบบเฮ้ยปาดหน้ากันอะไรอย่างเงี้ย
หนุบหนับมาก มันก็เป็นแบบ
เป็นความสนุกอีกแบบนึง
ทางเรา
นะครับเดี๋ยวอธิบายกติกาให้ไมเคิลเบิร์นเข้าใจก่อนในแต่ละรอบนะครับผู้แข่งขันจะต้องตามหาชื่อที่อยู่บนหัวของคุณ ให้เจอว่าคือใครนะครับโดยสลับกันถามข้อมูลจากผู้เล่นคนอื่นวนกันไปนะครับหากผู้แข่งขันเลือกตอบแล้วผิดจะหมดสิทธิ์เล่นต่อแล้วก็ไม่ได้คะแนนในรอบนั้นทันที
อืม
สมมุติ คุณเจอแล้วเอ้ยคุณหาไปเรื่อยๆแล้วคุณอยากตอบตอนไหนคุณตอบได้เลย
อืม
ครับ
คุณเบิร์น เพราะว่ามันมีผลต่อการคิดคะแนนนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยถ้าตอบถูกคนแรกเนี่ยรับ3คะแนนตอบถูกคนที่2รับ2คะแนนตอบถูกคนที่
จ้ะ
ครับ
3รับ1คะแนน
อ๋อ
เล่นรอบละ5นาที
จ้ะ
ครับ
ถ้าจบ5นาทีครบแล้วนะครับจะถูกบังคับตอบ
อืม
ตอบผิดตอบถูกไม่รู้แต่ถ้าตอบถูกได้แค่1คะแนนเท่านั้น
โอเค
งงไหม
ไม่ครับ
โอเค ไม่เข้าใจ
ไม่งง
ไม่งงไม่เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
แล้วก็คำถามก็ถามได้แค่ให้เพื่อนตอบได้ว่า yes or no ใช่หรือไม่นะโอเคโอเค
ประมาณแบบนั้น อ้าวพร้อมแล้วโจทย์ข้อแรกเราหลับตาเลยนะ
มา
อ๋ออ่ะ
หลับตาก่อนครับ ลืมตาเรียบร้อย มีของบนหัวเรียบร้อยรอบนี้นะครับ
จ้ะ
เรามีเหมือนโจทย์เล็กๆนะไมเคิลนี่ทุกคนบนหัวของเราเนี่ยคือนักเตะที่เล่นในพรีเมียร์ลีกทั้งหมด
ครับ
พร้อมไหม
มา
เริ่มเลยอ่ะคุณก่อน
เป็นนักเตะลิเวอร์พูลใช่ไหม
ใช่เอ้ย
ใช่
ใช่ใช่ใช่ เป็นนักเตะอาร์เซนอลใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่ พี่เบิร์น
ผมเป็นนักเตะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่
ต้องถามอีกไหมต้องถามอีกไหม ใจถึงแค่ไหน
อันนี้ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ฉีก
มีฉีก
ปลายฉีกหมดแล้ว ปลายผ้า
เป็นนักเตะใหม่ซีซั่นนี้ไหม
ไม่ใช่
เป็นนักเตะใหม่ที่ไอซีซั่นนี้ไหมครับ
ไม่ใช่
เล่นตำแหน่งกองกลางไหมครับ
ไม่ใช่
ใช่
ถามทีมก่อนไหม
เฮ้ย มันไม่พลิกหรอก
กลัวเสียศักดิ์ศรี
เอาให้ชัวร์
มันไม่พลิกหรอก
ได้จะไม่ต้อง
ไอ้ซันไม่แกล้งกูขนาดนั้นหรอก นายมันต้องทางนี้แหละ อันนี้ทีมชาติโมร็อกโกป่ะ
ไม่ใช่
เป็นนักเตะ สัญชาติอังกฤษไหมครับ
ใช่ เอา เหมือนไม่ถูกใจอะไรเงี้ย
ไม่มันเหลือน้อยไง
ตำแหน่งแผงหลังไหมครับ
ถามนี้สิใช่
แผงหลังนะโอเค
คนนี้เล่นเกมรุกไหมฮะ
เขาก็เล่นนะ
เล่น ก็ถ้าถามว่าเล่นเกมรุกมันก็ต้องตอบว่าเล่นนะ
ตำแหน่งที่เขาเล่นเป็นเกมรุกไหม
อ๋ออย่างนี้ไม่ใช่
มึงถามได้คำถามเดียวนะเบิร์น
ซิตี้บุกทั้งทีมอ่ะ
มันบุกทั้งทีมอ่ะก็เล่นเกมรุกกันหมดอ่ะ
เอาทีมก่อนไหม
เราไม่ยอมเสียรอบก็ไม่อยากเสียรอบ
เอาทีมก่อนไหม
อันนี้ สัญชาติฝรั่งเศสนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอโอเคไม่เป็นไรไม่ใช่กันไม่เป็นไร
ก็หาไปเรื่อย
ยูโร 2024 เล่นไหม ติดทีมชาติไหม
ไม่
ไม่ติด
เป็นคนยุโรปไหมครับ
ใช่
เหมือนกันเป็นคนยุโรปไหม
ใช่
ใช่
ถามทีมก่อน
เหมือนกระซิบนะเหมือนกระซิบนะแต่
พวกกัน ถามทีมก่อน
จริงหรือเปล่า
ถามทีมก่อน
โอเค เป็นนักเตะแมนยูไนเต็ดปะ
ใช่ใช่
กูว่าแล้ว ไอ้น้องเวน กูจะไปอีกทางอยู่แล้ว
เหมือนช่วย
จะได้มั่นใจไงถูกไหมจะได้
กูมั่นใจแต่แรกแล้วมั่นใจแต่แรกแล้ว
เสียรอบไปรอบนึง
เคยอยู่ฟูลแลมไหม
ไม่ใช่
เคย
ยูโร24ไปเล่นไหมครับ
ไป
เท้าขวาไหม
ตามความเข้าใจไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
แต่ว่ามันน่าจะเตะได้สองเท้าอ้าวอุ้ยแพม
ใช่ ก็ทุกคนแหละแต่ถ้าเตะทีเดียวสองเท้าเนี้ยแปลก
เขาคู่
ทีมชาติอาร์เจนตินาไหม
ไม่ใช่ เขาใส่เสื้อหมายเลข17กับลิเวอร์พูลไหมฮะ
หุยไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเหลือใครวะ
ทีมชาติฝรั่งเศสป่ะครับ
ไม่ใช่
ทีมชาติโปรตุเกสไหม
ไม่ใช่ อันนี้ทีมชาติโปรตุเกสปะ
ใช่
ใช่
ตอบ
มันมีสองคน ถูกไหมโปรตุเกสแมนยู
ตาปิบๆ
ได้ตอบเลย
ตอบมา
ไอชิบหาย ดิโอโก้ดาโล
ไอชิบหาย
ไอชิบหาย
ที่มีสองคน
ถามว่าเป๊ะเป๊ะหมดนะ
ไอซันเล่นกูแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยนึกออกแล้วเดี๋ยวก่อนนะ นักเตะคนนี้เนี่ยเบอร์เสื้อ70 up ใช่ไหม
ใช่
ตอบจาเรลคอนซ่า
อุ้ย ทีมชาติยูเครนเหรอครับ
ไม่ใช่
เหลือใคร
ทีมชาติ สเปนไหม
ไม่ใช่ ทีมชาติ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ๋อชอ
เอาหมดเวลาเหลือมึงกับกูแล้วพี่เบิร์น
อ่ะ แถมมัน
แถม
แถมให้ทีนึงนะแถมให้ทีนึง
คนละอันอ่ะมาเพราะมันยังกว้างอยู่
เป็นคนเนเธอร์แลนด์เหรอครับ
ไม่ใช่ ไปละ ไอ้คำถามสุดท้าย
อันนี้เป็นคนเนเธอร์แลนด์ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ตอบ
เฮ้ย
เอาเว้ย
แต่มันได้หนึ่งคะแนนอยู่แล้วตอบถูกก็ได้หนึ่งคะแนน
อาคันจี
ดูเอาเอง
โอ้บาดนี
เออนะมึงไม่น่ายั่วหรอกกูน่ายั่วเยอะเลย กูน่ายั่ว
ของกูเนี่ยใคร
ว่าเป็นชั่วโมงยังไม่ได้เลย
ไอ้เอ้ย
เฮ้ย คำใบ้นะเนี่ยนี่คำใบ้นะเนี่ย
อ๋อเหรอ
คุณจะไปมองเขาไปในแง่ร้ายนี่คำใบ้นะเนี่ย
โอ้โหมึงใครวะ
ตอบตอบตอบ
มา
ตอบ
โอ้ยมีใครวะ
2 1
โทนี่อดัม
หมดเวลา
สักคนหนึ่งพูดไป
อาลีนิกสันนะ โอ้โห
ไปลืมเขา
โอ้โหตายแล้วเฮียลืม
โอ้ยทั้งวัน
นี่ไงเขาบอกแล้วว่าเป็นชั่วโมง มึงก็ต้องคิดถึงตัวแปลก
โอ้โหไอ้เฮียครั้งที่แล้วแม่งเอาปาร์คคาวคอสมาทายกูทีอีกแล้ว มึงเอายาคุปกีวีออมาอีก
แต่กวาดิโอตอนถามตัวลุกไหมก็ต้องบอกว่าใช่นะ
ๆให้มันเล่นบุก
มันหลังแม่งยิงยับเลย
โอ้โหอ่ะสรุปคะแนน
จ้า
มีได้คะแนนอยู่คนเดียว นิก3คะแนน
เกือบตายเกือบตาย
จริงๆแล้วเนี่ยนะ3คะแนนตรงนี้ ควรจะเป็นของเป้า
ใจร้อน
แต่เป้าเป็นคนใจร้อนไปนิดนึง
ได้ครบเรียบร้อย
จ้า
อันนี้คือ คว้าแชมป์โลกมาแล้ว
อืม
และยังเล่นอยู่
เหมือนจะแคบแต่ก็แอบกว้างอยู่เพราะมันมีหลายทีมที่คว้าแชมป์โลกช่วงหลังแล้ว
เยี่ย
แข่งกันเร็วอย่างเงี้ยเหรอแข่งกันเร็ว
นักเตะมันยังคง
อ่ะเริ่มที่ไมเคิลเบิร์นครับ
คนนี้เล่นปัจจุบันเล่นในพรีเมียร์ลีกไหมฮะ
ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่ครับได้แชมป์โลกกับ ฝรั่งเศสหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
ได้แชมป์โลกกับอาร์เจนตินาไหมฮะ
ใช่ ได้แชมป์โลกอาร์เจนตินาไปนะ
ใช่ครับ
ใช่
ได้แชมป์โลกกับอาร์เจนตินาไหมฮะ
ใช่ครับพี่
เฮ้ย
ได้แชมป์โลกกับ
ช่วยอยู่แล้ว
มันช่วยอยู่แล้วเพื่อน
ช่วยอยู่แล้วไม่ต้องถาม
เสียรอบเปล่าๆเชื่อเจ๊เสียรอบเปล่าๆจริงๆ
ไม่ต้องถามหรอกช่วยอยู่แล้ว
เสียรอบ
ไอสถานการณ์ส้นตีนอย่างเงี้ยมันวนมาถึงกูได้ยังไงวะ
เพื่อนเสียรอบไปอย่างอื่นเลยจริงๆอ่ะฝรั่งบอกเขาไปเสียรอบป่ะถ้าเกิดเขาถามอ่ะ
มึงมีคนเดียวที่กูมองตามึงคนเดียวที่ยังไม่โกหกกู เสียรอบไหม เสียรอบเหรอ
เนี่ย
ได้แชมป์โลกกับอาร์เจนตินาป่ะครับ
ใช่
ใช่
เห็นไหมเพื่อนเพื่อนมองเราผิดไป
ปัจจุบันเขาเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไหมครับ
ใช่ ปัจจุบันเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกกี่ป่ะจ๊ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ปัจจุบันเล่น อเมริกาไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ปัจจุบันเล่นในอังกฤษไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เป็น เซนเตอร์แบ็กไหมครับ
ใช่ ปัจจุบันเล่นในเซเรียอาป่ะ
ใช่
ใช่ครับ
ปัจจุบันเล่นสเปนไหมฮะ
ไม่ใช่ครับพี่
เล่นอเมริกาป่ะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ อยู่สเปอร์ไหมครับ
ใช่
โอ้โห ไอ้สัส
อยู่อินเตอร์ป่ะจ๊ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อยู่ลีกอิตาลีไหมฮะ
ไม่ใช่ครับพี่
เล่นอยู่ในลาลิก้าไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่
เหมือนรู้สึกของตัวเองโชคดีจัง ถามอะไรดี ก็ตอบเลยแล้วกัน ตอบคริสเตียนโรเมโรครับ
โอ้โหนี่
โอ้โหมันไวมาก
ไวมากเลยอ่ะ
เอ้ยแต่ดูจากบนหัวโชคดีอะโชคดี
ไวมากไวมาก
อยู่โรม่าป่ะ
ใช่
ใช่
จะเหลือสักกี่คนกันวะ
เหลือมึงกับกูอีกแล้วพี่เบิร์น
ในปัจจุบันนี้เล่น PSG ไหม
ไม่ใช่ครับ
อยู่มาดริดเรอัลมาดริดเหรอครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่คือท่าดีใจเขาป่ะนี่คือท่าดีใจเขาป่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ได้
แต่ถ้าท่านี้
ใช่ใช่
ท่าดีใจนะ
ได้
ท่านี้ได้นะ
ได้
อย่างนี้ไม่ได้นะ
ได้ไม่ผิด
มึงรู้ดิ
แล้ววาดกันไป
กูวาดเอง
ตอบ
เออ
เปาโลดิบาล่า
โอ้โหเก่ง ที่ไหนไม่เก่ง
ที่นี่เคยเล่นแมนยูไหมครับ
เคย
เคย
เขียนตอบ
เฮ้ย
อังเกลดิมาริยา
ดูคำตอบครับพี่เช็คได้เลยฮะ
อุ้ย
เดี๋ยวเป็นโรเมโรก็ได้นะ
ถูกต้อง จบแล้วแต่ลองสู้ดูซะหน่อย ใกล้แล้วเราเข้าใกล้แล้ว
เออไม่มีคะแนนแล้วนี่หว่า
เราใช่เราอยู่ในลีกสเปนแล้ว
ใช่ แล้วเมื่อกี้พูดถึงมาดริดมาแล้วด้วย
บาซ่าเลยครับ
ไม่ใช่เขามียศมากกว่านักฟุตบอลคนนี้
ใช่มีตำแหน่งมากกว่านั้น
มีตำแหน่งมากกว่านักฟุตบอลเหรอ
ใช่
หมายถึงว่าเป็นนักฟุตบอลอาชีพด้วยแล้วตำแหน่งในทีมเขาที่เนี่ย
นอกเหนือจากแบบตำแหน่งที่เขาเล่นเนี่ยเขาจะมีตำแหน่งหนึ่งที่แฟนๆมอบให้เขา
อืม
เท่ๆเลย
ใช่
อันโน
เป็นนักร้องเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาก็เพี้ยนแล้ว
ไอ้เชี่ยใครวะ
ผมว่ายากนะ
เออยากยาก
ยาก
ใครวะแอตมาดริดเหรอ
เออ ใช่
พอแล้วมั้ง
เนี่ยง่ายแล้ว
พอยัง
เออ
อะไรนะ
พอยังพอยัง
พอแล้ว
พอยัง
พอยัง
อ๋อพอแล้วเหรอ
พอ
นี่รู้จักคนนี้ไหม บอดี้การ์ดเมสซี่รู้จักไหม
เออ
อืม
And I
I will always love you.
เดอะพอ
เฮ้ย เก่งกว่าเพื่อน
เดี๋ยวนะ
เก่งเก่งเก่ง
มึงอะ มึงพูดเลยนะ
เออ
กูยิ่งโง่กูยิ่งโง่
เออแล้ว
อย่าชมเลยดีกว่า
พอแล้วพอแล้ว
ยิ่งไอ้คำว่าเฮ้ยเก่งกว่าเพื่อน มึงดูตากูเนี่ยกูเหมือนมันแป๊ะเลย
เอ้า นี่กูทำให้มึงดูไม่ดีเหรอเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ย
แย่จัง
ทำไมแย่เลยยิ้ม
ไอ้เลวไอ้เพื่อนเลว ไปไหนบ้างวะเนี่ย
แม่
ไอ้เหี้ยโอ้โห
เฮีย
เดี๋ยวนะ เหี้ยไอ้สามข้อที่ผ่านมาเนี่ยกูยังไม่มีคะแนนเลย แล้วกูเห็นชื่อมันของพวกมึงเนี่ยนะ กูรู้เลยข้อนี้กูก็คงไม่เกี่ยอ่ะ
ตอบถูกเท่ตอบถูกเท่
โจทย์ข้อนี้ รายชื่อบนหัวพวกเราคือนักเตะที่ไม่ได้เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีก
โอเค ก็เหลือประมาณ45ลีกแค่นั้นเอง
นี่เขาบอกว่าไทยลีกอินเดียอะไรนี่นับหมดนะ
โอเค
รวมหมด
ทีนี้อินเดียซูเปอร์ลีกนับด้วยแล้วนะจ๊ะยักหน้ายักเอ
เป็นยังไงจ๊ะ
คารุนันมันดี
อ้าวเดี๋ยวเริ่มที่ผมก่อนก็ได้ครับ เล่นอยู่ในลาลิก้าไหมครับ
เฮ้ย
ใช่ว่ะ
ถูกเฉย
ใช่ใช่
นักเตะคนนี้ เล่นในลาลีกาไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
ลีลาเยอะนะมึงเนี่ย ยิงเรียนยิงลีลาเยอะ
อันนี้เล่นในลีกเอิงปะ
ไม่ใช่ครับ ซีซั่นนี้ต้นสังกัดเขาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไหมฮะ
ไม่
เหรอ
เรอัลมาดริดเหรอครับ
บอแมน
คนนี้เล่นสองทีมเอลคลาซิโกไหมครับ
ใช่ อันนี้เล่นใน เซเรียอาปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ลีกอิตาลีใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ บาร์ซ่าอะไรครับ
Yes
นักเตะเรอัลมาดริดไหมฮะ
ไม่ใช่ครับพี่
ไม่ใช่ บุนเดสเหรอ
แม่นแล้ว
โอ้โหบุนเดสลีกา
สเปนไหมครับ
ไม่ใช่
อันนี้ สัญชาติสเปนไหมครับ
ไม่ใช่
คนนี้เล่น ให้ทีมชาติสเปนไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
อันนี้ทีมชาติเยอรมันปะ
อืมใช่นะใช่ใช่ใช่
ใช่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 
ลีกเยอรมันไหมครับ
ไม่ใช่
ตัวเล่นเกมรุกไหมครับ
ใช่
คนนี้อายุต่ำกว่า 20ไหมครับ
ใช่ อันนี้อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกปะ
ไม่ใช่ครับ มักเซยไหม
มักเซย มักเซย
ดวงดีใช่ไหมลีกยังไม่ถูกเลยถูกทีม
ตัดไปได้เยอะเลย
โปแลนด์เหรอครับทีมชาติโปแลนด์ไหมครับ
ไม่
คนนี้นักเตะคนนี้เท้าซ้ายไหมครับ
หมายถึงว่ามีเท้าซ้ายไหมเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าถนัดเท้าซ้าย
มันเท้าซ้ายนี่ใช่ไหมคนนี้เท้าซ้าย
ซ้าย
ใช่ใช่
ตอบได้ไหม
ได้พี่ถ้ารู้ตอบก่อนได้เลย
มึงอย่าตอบ
แต่ถ้าผิดแล้วแพ้เลยนะ
อย่ามาเอา
ตอบเลยเหรอ
ตอบ
โอ้ยเก่งว่ะ ขาไวมากขาไวมากโอ้โหเก่ง
อันนี้อยู่เลเวอร์คูเซ่นป่ะ
ใช่
ใช่
เลเวอร์เหรอ
เลเวอร์
เขาคนนี้เคยอยู่ แมนยูไหมครับ
เฮ้ย ไม่เคย
บราซิลเหรอครับทีมชาติบราซิลเหรอครับ
ใช่
ตอบ
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
ลาฟินยา
เฮ้ยดี
ผิดซะ
มาแล้วเบิร์น
เป็นกองหลังไหม
แต่นี่เจอทีมใช่
เป็นกองหลัง
แต่นี่เจอทีมทั้งคู่นะ
เคยอยู่สเปอร์ไหม
ใช่
ตอบหอยเบียร์
อยากไว
กว่ากูจะเจอทีม ไม่เจอทีมไม่เจอคนเลย
มันถามลีกไม่เจอเลยนะเพราะมันแทงทีมมาเจอเลยอ่ะมึงไง
อันนี้นามสกุลเขาพยางค์เดียวป่ะ โจนาธานทา
ไอ้เหี้ยยากชิบหาย